คนคนเดียวที่อยู่กับเรา คนคนเดียวที่ไม่เคยคิดร้ายเรา คนคนเดียวที่ไม่เคยทำร้ายเรา และคนคนเดียวที่รักเราและไม่เคยปล่อยให้เราโดดเดี่ยว คนคนเดียวที่เกิดมาพร้อมกับเรา และจะตายไปพร้อมกับเรา นั่นก็คือตัวเรา คนนี้แหละที่จะคอยช่วยเราทุกอย่าง คนนี้แหละที่จะคอยบอกเราทุกอย่างว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีควรทำ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่ควรพาตัวเองเข้าไปยุ่ง คนคนนี้แหละที่จะหวังดีกับเรามากที่สุด และรักเรามากที่สุดจริงๆจากหัวใจ เวลาที่เราเจอปัญหาและอุปสรรค คนอื่นก็ได้แค่ให้กำลังใจเราหรือปลอบใจเรา แต่ตัวเราเองนี่แหละค่ะจะเป็นคนที่ให้กำลังใจสร้างพลังใจสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง คอยปลอบประโลมตัวเองได้ดีที่สุด อย่าปล่อยให้ตัวเองล้มนาน เพราะทุกปัญหาย่อมมีทางแก้ ทุกปัญหาย่อมมีทางออก แม้ปัญหานั้นจะหนักหนาแค่ไหน เราก็ต้องเดินหน้าต่อเสมอ แล้วสุดท้ายเราจะสามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคไปจนได้ค่ะ แม้จะเจอทุกข์ที่สุดเราก็ต้องไปต่อ ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเรา ไม่มีใครดีกับเราเท่าตัวเราอีกแล้ว ถ้าวันนี้เรารู้จักรักและเห็นคุณค่าในตัวเองมากพอ เดี๋ยวจะมีคนจริงใจเข้ามารักเราเติมเต็มให้กับเรา ดังนั้นเติมเต็มชีวิตให้กับตัวเองก่อนแล้วจะมีแต่คนดีๆเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ ด้วยรักและส่งพลังใจ Kruneeni_ค่ะ